ไปก็ได้ไป ตามเขาตามเขา ไปไหม
พี่อาร์ตที่ผ่านแล้วพี่อาร์ตผมยังไม่โดดนะ
ฮะ
มาแล้ว เอาแล้วเพื่อนในโซนไม่ออกมาเหรอ
ไม่รู้อะ ได้ปะ
มาแล้ว เฮ้ยค้างพี่อาร์ตโอ้โห
อะไร
มาแล้วมาแล้วพี่เขาใส่เป๋าอะไรอ่ะเป๋าแบบเราปะ
ขอพันได้ไปไปลอง
เยอะพี่อาร์ตพี่อาร์ตหัวแตกหัวแตกหัวแตกผมแตกแน่โอ้ห่วย ไม่เป็นไรผมหาตัวเองพี่เล่นไปก่อนพี่เอาตัวพี่ให้รอด
แตก1,000แตก
สวยพี่อาร์ตระวังพี่อาร์ตเป็นยิงฟรีเยอะ
แตกสอง
สวย ข้างล่างเยอะ
แตกสาม
เยอะมากสวยพี่เหลือพี่คนเดียวพี่อาร์ต มันอยู่ข้างล่างหมดมันอยู่ข้างล่างหมดพี่อาร์ตมันอยู่ข้างล่างหมดจะเข้าโซน
แตกหมดไอ้สัตว์
มันเข้าโซนกันพี่
I don't think that I'll be fine every time I try. Just want to die, and all the things I gave you couldn't buy you what you needed. So tell me why I can't be there for you, even though I was never there for you. I can't be there for you, even though I was never there for you. You want me, I want you, but I just can't be there for you. So pack my bags, I'll never look back. The prettiest girls can erase you. Oh, better light the match, I'm burning everything. But no matter all that I get rid of, I still feel the pain. I've been losing sleep like every night, nothing's ever going right. Without you by my side, I don't even wanna try.
แตกกันนะ
Heartbreaks every time I see your
อยู่หน้ามันพี่
อย่าไปวัดมันก็รู้มันเล่นเป็นอยู่
face, Heartbreaks, I don't wanna love this pain.
กูโดนชั้นสอง
Every time I see your face,
กูตาย
พี่ก๊อตโดนพี่ก๊อตโดนมา จันหนึ่งพี่โดนมา
I don't think that I'll be fine every time I
ตายไม่ตายนะ
มันจะตายพี่อยู่คนเดียว
try.
เอ้ยที่นั่นโดดมาช่วยนะนี่
things I gave
มือผีแม่งแม่งเล่นมือผีโคตรแรง
แตกหนึ่งพี่แตกหนึ่ง
แตก ใช่ไหม ไอ้กระเป๋าครับเปิดมา โอ้โหยืนวัด
ว้า
โคตรนานชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งโดดไปแล้วโดดไปแล้วชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งความเขียวเจ็บ
โอ้กูตาย
ช่วยอาร์ตดิช่วยอาร์ตดิ
ตาย
อยู่
ตายพี่แบงค์โอ้โดดแล้วชั้นสี่
มันโดดแล้วพี่ไป
ตายไอ้หมูแตกหมูแตก
เออ
สวยเก็บดิ
เออ
เฮ้ยหลังเข้าไอ้ไฟ
โอ้ดูดไอ้เหี้ย เออผมดูอยู่เนี่ยเดี๋ยว
ช่วยอยู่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 
จะตายตายได้พี่อาร์ต
พันอยู่ทุกเม็ดเลยทุกเม็ดเลย
ผมร่วงไอ้เหี้ย
อาสนะคออาสนะคอหน้ากูอาสนะคอหน้ากูอาสนะคอหน้ากู
ชั้นสามชั้นสามทุกเม็ดเลย แตกแตกแตกพันไม้แตก
ไว้
กูอยู่หน้ากูอยู่หน้ากู เนี่ยอยู่หน้ากูขึ้นมาได้เลย
ขึ้นไม่ได้ผมโดนดักอยู่ตัวนึงเนี่ยเนี่ยขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้
ไอ้พี่พัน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 
ไอพี่โดดมาโดดมาชั้นหนึ่งโดดมาชั้นหนึ่ง
เนี่ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนหัวเพื่อนแตกไอ้เหี้ยนัดแรกเลยนะเอาไง
เพื่อน90เองเพื่อน90ช่วยเพื่อนดิพี่ผมไล่ทุกเม็ดเลยแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
โอ้ยอยู่แตกหนึ่ง
เฮ้ยคนชั้นห้า
ชั้นสี่ชั้นสี่โดด
มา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 นำให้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 
อยู่บนหัวอยู่บนหัว ไอ้เสียมืดนะ
เก็บไว้เก็บไว้
Heartbreaks every time I see your face.